สวัสดีครับ Target Car Center วันนี้ผมและพี่กิตจะมานำเสนอรถยนต์ Super SUV ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าคันแรกของโลก Tesla Model X P100D จะเป็นยังไงบ้างเชิญชมได้เลยนะครับ ส่วนดีไซน์ภายนอกเนี่ยเดี๋ยวจะมอบหมายให้กับพี่กิตเป็นคนแนะนำนะครับ
ขอบคุณครับโป้ เรามาดูดีไซน์รถภายนอกของ Tesla Model X รุ่นนี้กันดีกว่าครับ รถคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 22 นิ้ว กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และประตูปีกนกแบบ Focal Wing Tesla Model X คันนี้เป็นรถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ในรูปแบบของ SUV รุ่นแรกของโลก ถือเป็นการก้าวกระโดดในเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง หรือด้านข้าง ดีไซน์ภายนอกถือว่าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเชิญชมด้านในกับน้องโป้กันครับ
ได้เลยครับพี่กิตเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าจะมีความสวยงามและโดดเด่นยังไง เชิญครับ เริ่มต้นจากการเปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูแบบกึ่งอัตโนมัติ กดแล้วประตูจะเด้งออกมาเลยนะครับ กระจกเนี่ยก็จะเห็นว่าออกแบบได้สวยงามมากนะครับ เป็น frameless door ด้วย เดี๋ยวเข้ามาชมข้างในกันต่อครับ เข้ามาภายในก็ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าออกแบบได้มีความสวยงาม แล้วก็luxury อยู่ในตัว เริ่มต้นด้วยกระจกบังลมหน้าขนาดใหญ่นะครับ มองภาพได้แบบแทบจะไม่มีมุมอับสายตาเลย ไล่เรียงมาที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยขนาดกำลังดีนะครับหุ้มด้วยหนัง จับกระชับมือแล้วก็มีปุ่ม multifunction เรียบง่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าจอผู้ขับขี่เนี่ยเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอล 100%นะครับ แสดงค่าทุกอย่างอยู่ในนี้ได้เลยเปรียบเสมือนดังคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเลยนะครับ จอตรงกลางก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายๆแท็บเล็ตขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่จะ setting ค่าต่างๆของรถเนี่ยได้ที่หน้าจอนี้ได้เลยเสมือนหนึ่งเป็นหัวใจของการควบคุมเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตู การปรับความสูงต่ำของรถนะครับ แล้วก็การเซตค่าต่างๆ ทุกอย่าง การปรับไฟ การปรับ setting ของรถนะครับ ว่าจะให้อะไรทำงานบ้าง หรือว่าโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ เราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่นั่งแถวที่ 2 จะนั่งได้ทั้งหมด 3 ท่าน และยังมีเบาะด้านหลังที่นั่งได้อีก 2 ท่าน รวมกันทั้งหมดเป็น 7 ที่นั่ง เรียกได้ว่าเป็น SUV สำหรับครอบครัวอย่างแท้จริง จัดเต็มให้แล้วนะครับ วันนี้สำหรับ Tesla Model X P100D คันนี้ รถคันนี้เป็นรถ Premium Used Car ใช้งานไปเพียงแค่ 8,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ราวๆเกือบ 13 ล้านบาท เพราะเป็นตัวท็อปสุด วันนี้ Target Car Center นำเสนอรถคันนี้ในราคาเพียงแค่ 6,990,000 บาท มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ